ที่นี่เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาเบิงเรื่องของการลงพื้นที่ของรองนายกรัฐมนตรี และก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกันแน่นะคะนั่นก็คือนายพิชัยชุนหวชิระนะคะเพิ่นลงพื้นที่มาพร้อมกับรัฐมนตรีน้ำนะคะนางสาวจิรพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี มาเบิงเรื่องของการฟื้นฟูและก็การพัฒนาต่อยอดเรื่องของการเกษตร และก็เรื่องของการพักชำระหนี้นะคะเพิ่นบอกว่ามียอดที่มีผู้สนใจเข้าร่วมโครงการอยู่ที่ประมาณสัก เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปเบิ่งบรรยากาศการลงพื้นที่พร้อมๆกันค่ะ พาคุณผู้ชมไปที่หอประชุมโรงเรียนจตุรพักษ์พิมาน รัชดาภิเษกอำเภอจตุรพักษ์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งก็มีนายพิชัยชุนหวชิระ รองนายกรัฐมนตรี และก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง พร้อมด้วยนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และก็คณะนะคะเพิ่นได้ลงพื้นที่ตรวจราชการติดตามความคืบหน้าการดำเนินงานโครงการฟื้นฟูพัฒนาศักยภาพลูกค้าพักชำระหนี้ระยะที่สองภายใต้มาตรการพักชำระหนี้ให้กับลูกหนี้รายย่อยตามนโยบายของรัฐตลาดน้ำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้และก็มีการพบปะสื่อสารนโยบายรัฐบาลกับประชาชนเกษตรกรผู้เข้าร่วมจำนวน สี่พัน คนซึ่งก็มาจากอำเภอจตุรพักษ์พิมานอำเภอศรีสมเด็จอาจสามารถและก็อำเภอเมืองสวงซึ่งทางรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเพื่อนบอกว่าเรื่องของปัญหาพืชผลทางการเกษตรที่ราคาตกต่ำนั้นทางรัฐบาลก็กำลังหาแนวทางในการที่จะปรับแก้ไขเพื่อให้ได้ราคาที่ดีขึ้นและก็จะผลักดันเรื่องของโครงการน้ำในภาคอีสานซึ่งก็จะเป็นกลไกสำคัญที่จะสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับพื้นที่ซึ่งเฮาเองก็จะเฮ็ดปุ๋ยราคาถูกด้วยการนำเข้าจากต่างประเทศและก็การใส่ปุ๋ยที่ผลิตด้วยตัวเกษตรกรเองซึ่งกะยังพาไปเบิงเรื่องของธนาคารออมสินและกะธกสค่ะเพิ่นบอกว่ามาพบกับพี่น้องเกษตรกรยืนยันว่าจะต้องมีการพักชำระหนี้อย่างแน่นอนที่สำคัญก็คือว่าการฟื้นฟูที่ภาคอีสานกะเท่ากับว่าเป็นการฟื้นฟูประเทศโดยจะใส่จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นจังหวัดในการดำเนินการนำร่องและก็นำผลการดำเนินการมาวิเคราะห์หารือแนวทางในการที่จะพัฒนาต่อไปหลังจากนั้นก็ได้มีการประกอบพิธีนะคะนั่นก็คือเรื่องของการมอบทุนการศึกษานะคะและก็มอบทุนสนับสนุนแก่นิติบุคคลและก็มอบเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อที่จะส่งเสริมการเรียนรู้และก็พัฒนาเรื่องของศักยภาพชุมชนเกษตรพร้อมกับผลักดันโครงการพักชำระหนี้ให้กับเกษตรกรนั่นเองค่ะหลังจากนั้นในช่วงเวลาประมาณบ่ายสองครึ่งค่ะรองนายกรัฐมนตรีและคณะได้เดินทางต่อมายังวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ดอำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดมีการพบปะสื่อสารนโยบายของรัฐบาลกับเกษตรกรจำนวน สามพัน คน จากอำเภอทวัดบุรี อำเภอสุวรรณภูมิ และก็อำเภอโพนทอง เพิ่นกล่าวย้ำบอกว่าหม่องนี้ก็คือจุดศูนย์กลาง ถ้าเฮาแก้ไขปัญหาเรื่องของการเกษตรในจังหวัดร้อยเอ็ดได้ เฮาก็จะแก้ไขปัญหาจังหวัดอื่นๆในภาคอีสานได้คือกัน จากนั้นนะคะ เพิ่นก็ได้มอบทุนการศึกษา ทุนสนับสนุน และก็คอมพิวเตอร์แก่ชุมชน เพื่อที่จะส่งเสริมการเรียนรู้และก็พัฒนาอาชีพ โดยข้อมูลของจังหวัดร้อยเอ็ดระบุบอกว่าเกษตรกรที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการพักชำระหนี้ถึง สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ราย และก็มีผู้ที่เข้าร่วมโครงการแล้วตอนนี้จำนวน สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ราย คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดแปด นั่นเอง ซึ่งก็สะท้อนถึงการตอบรับโครงการอย่างดี สำหรับโครงการฟื้นฟูศักยภาพในระยะที่หนึ่งก็มีเกษตรกรเข้าร่วมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อยสามสิบสาม ราย ส่วนระยะที่สองก็ตั้งเป้าไว้ที่ สองร้อยสิบสี่ ราย ปัจจุบันก็มีผู้เข้าร่วมแล้วตอนนี้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ราย โดยมีวงเงินสินเชื่อรวมทั้งสิ้น สิบจุดแปด ล้านบาทนั่นเองนะคะ โดยโครงการดังกล่าวก็อยู่ภายใต้แนวทาง สาม ลด สาม เพิ่ม สาม สร้าง นั่นก็คือลดต้นทุนการผลิต เพิ่มรายได้ เพิ่มทักษะ และก็สร้างความเข้มแข็งในระบบการผลิต พร้อมกับส่งเสริมการใส่นวัตกรรม และก็พัฒนาช่องทางการตลาด เพื่อให้เกษตรกรสามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนในระยะยาวต่อไปนั่นเองค่ะ